อืมสวัสดีโรงทานนี่มาจากไหนครับมาจากไหนเอ่ย
อยู่นี่แหละค่ะ
อยู่นี่เลยนะครับครับ
ที่นี่เลยค่ะ
อยู่ที่นี่เลยเนาะครับครับ
ยังไง ให้ ก็เหนียว
เออ
แม่อินก็มาเอาใหม่ได้นะคะ เหนียวนี่ก็กินมางานเรา
อนุโมทนาบุญด้วย
เออเออไปจุดไปจับ
เออน่าอร่อยอืม
กาแฟ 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 ผู้ชายอะไรใส่ใส่แล้วก็ให้ใส่เลย
ขอขอ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวออก YouTube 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 ยูทูบเบอร์ เออยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
โอ้ยก็ป้อนเนี่ยนะ
ถ้าเบอร์โทรได้
ขอบคุณครับ
ครับครับ
แต่เรียกไปดู ยี่ก็มาตาน ว่าคือป้าเก้าก็ ยายเลยหนึ่ง หมดเลยหนึ่ง เออก็ไปก็คนมีอยู่จ้าจ้า ป้าเวจุยลุยดีไหนเราหมดหนึ่งมองเลยกินไปป้าเก้าพ่อ
มาลายน้ำใจของแฟนเคยให้ล้นหลามเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเธอหวานตา
บ้าใครเนี่ยจ้า เออบ้า
อ่าอ่าอ่า
อ่าเดินไปกลางครับไอ้คนกลางคนช่วยต้องแต่ แกเราอีป้ามองมองมวยผู้ที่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  อ่าป้าวาก็ก้าวมือมองก็ก้าวผู้ไทยไปตาโล
เดี๋ยวน่าจะมาสักพักละมั้งน่าจะประมาณช่วง
ไอ้โกนไอ้โกนประตูลุยโปนกดยิงไปเลย
ใกล้เก้าสิบโมงมั้ง ตอนนี้ไม่ได้ประลองนี่ เออกัน
ยิง ยก
เออมาสู้ๆกันหน่อย
ตาทอง ยาคาเทียคาจา
หนึ่งสองสาม
ยานลงกองน้ำแต่ตั้งลุยโปนกดยิงไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลำโพงสัญญาณไม่ดีเอ้ยไม่ใช่สัญญาณไม่มี
เดี๋ยวนะครับ
บ้านเมียตะลาบาน ตาเจ้ามันเอา เออกันเนาะปะปะแล้วก็ก็ไปต่อละกันนะ มองว่าดีเอ้ยมีความเลยชอบมันมอยตลาดตาไปกูต้องฮอดตาบ่ทอเนาะพอไปชอบเพิ่ม การก็โตเต
ไม่มีเพลงเลยไม่มีสัญญาณ
รอบนี้ตามคำแนะนำนะคะ สำหรับผลงานเพลงนี้
อ้าว
พอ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 ครับ
มาจาก ราชบุรีเหรอครับ
ราชบุรีครับ
อ่าฝรั่งปลอดสารพิษ
เป็นฝรั่งปลอดสารเคมีครับ
ครับผม
ทำอินทรีย์
ครับผม ร่วมอนุโมทนาบุญด้ว ยครับสาธุสาธุ มามองกล้องมองกล้องเออมานี่
ก็ต้องขอ
หันหน้ามานี่เร็ว
ขอบคุณแล้วก็
อืม
อนุโมทนา สำหรับผู้เพียงดอกไม้เพื่อสักการะพระสงฆ์ หน้า พระราชพิธีของเราก็มีบริการ ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมในพิธีเปิดศรัทธา ได้เลยพระนะครับ เพื่อไปสักการะ พระเจ้าและพระองค์ก็
มาเลยเขาเรียกขนมอะไรขนมอะไร
อันนี้ขนมยาฮู
อยู่โฮ
ค่ะ
ครับ
ที่
อนุโมทนาบุญด้วยสาธุสาธุสาธุ
ร่วมสร้างเราได้สร้างขึ้นมาก็น่าจะ
นี่เป็นยูทูบเบอร์นะได้ออก YouTube นะนี่ ได้ออก YouTube นะ
ก็ ยังเหลือโรงทานเยอะ ซึ่ง
ครับ
ขอบอกบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่
อะไรเนี่ยอ๋อเลย
ผู้ที่จะเป็นเจ้าภาพ
นะครับอนุโมทนาบุญด้วยสาธุสาธุ
ในทางไปแล้วเราไป
อันนี้แกงแกงขี้เหล็กอันนี้แกงหมู
รอบๆเป็นพระปฐมเจดีย์ไทย
ครับครับครับ
ก็ร่วมทำประสงค์ถวายพระราชทาน
อนุโมทนาบุญด้วยสาธุสาธุอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยว
ของเรา
เขาเรียกอะไร
นี่จ้ะพัด
บะหมี่นะ
อนุโมทนาบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
สาธุสาธุ
ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้าง
อ้าวอนุโมทนาบุญด้วยสาธุสาธุสาธุนะครับ อ้าว
ประธานประกอบพิธีทอดผ้าป่า
อนุโมทนาบุญทุกคนนะครับ
ประธานฝ่ายสงฆ์พิจารณาองค์ผ้าป่า
ที่มาออกโรงทาน นะอนุโมทนาบุญด้วยโอ้โอ้โอ้โทษโทษ
ประธานคณะ ผู้มีเกียรติ
เนี่ยนะ
ถวายไทยธรรม
เอาน้ำมีน้ำโค้กเป๊ปซี่ แล้วก็อะไรเนี่ยกาแฟ ครับ
บอกบอก
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วย
ค่ะมีทุกอย่างค่ะ
ครับ
มี มีคนอาราธนา
นี่ไงนี่ไงไม่มีอาจารย์ว่าเนี่ยพระอาจารย์
เอาไม้ให้พระอาจารย์
เป็นยูทูบเบอร์ครับ
โยมรินทร์จะถ่าย
เนี่ยลูกศิษย์ลูกศิษย์อาจารย์
ถ่ายถ่ายนี่ถ่ายนี่
พร้อมกัน รับศีลและฟังพระเจริญพระพุทธมนต์นะครับ เบื้องต้น ขอให้พวกเราตั้งจิตตั้งใจ ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสร
สมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจ สโลกธรรมเมหิ สัตโต นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโม ธรรมธรรมาสสวะคาตาเสวเตติตนะโม
มหาสังกัส
สาปิเวสุลเสรติติโนนะโม มาตยาลาทาสลตนาตยาสสาตุกังนะโม
โอ
มกาเตตาสตาสวัตตุ
ตยาสปินะโมการัน เวนวิกาจันตุปัตต
วานะโม
การ
ลานุภาเวนัสวะ
เสวนาจะ
ปาลานังปันติตานันจะเสวนาปุชาจะปุ
ชเนีย
นังเอตัมมัง
อลโมตมังปฏิโลปเตตวะโส ยะถาอาตสัมมาปฏิทิ สัมมาตุเต อิติปิโส
ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากา
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
ปังสุกูรจีวรัง
อังตจุลจิวรัง
สัปปริวารัง
ปะปริวารัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานันจา
ยะตาตกานันจะ
ปิยชนานัง
ปิยะตยานัง
อาสวัคยาวหัง
อาสวะขยาวหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ไมหังโหตุ
ไมหังโหตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหล ย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมเครื่องบริวาร
พร้อมเครื่องบริวาร
นี้
นี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมเครื่องบริวารนี้
พร้อมเครื่องบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติพี่น้อง
และญาติพี่น้อง
บุคคลผู้เป็นที่รัก
บุคคลผู้เป็นอันที่รัก
มีมารดาบิดาเป็นต้น
และมารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
บัดนี้
ขอไปครับ
เชิญดร.นิยมเวชกามา ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ลำดับที่สอง นายเนรมิตเหลืองอารามฟ้า นายอำเภอไทรโยค ลำดับที่สามดร.เมธาพันธ์โพธิธีรโรจน์ รองคณบดีมหาวิทยาลัยมหาคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ลำดับที่สี่นายมั่นชีอุ่น นายกอบต.วังกระแจะ ลำดับที่ห้ารองศาสตราจารย์ดร.ทันมนัสนันท์มณิพักษ์ ลำดับที่หกนายเปรมนายปฐมตั้งชัยภูมิ ลำดับที่เจ็ดนายเป้หงสาวดี ลำดับที่แปดนายสมหวังเมืองวง ยังขาดเรียบร้อย สาธุ สาธุ สาธุขอกราบขอบพระคุณท่าน ดร.นิยมเวชกามาขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอไทรโยคขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เมธาพันธ์โพธิธีรโรจน์และขอกราบ
ตังปัจจิตังตุมังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตร
โย สุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
หนึ่ง เตรียมตัวเลยนะครับที่ผมจะประกาศรายชื่อ หนึ่งนายพ่อพระปัญญาวชิรโมลี ด้วยนะครับ
เอาไหนล่ะ
ผมนำ
มหาทางนั้นนี่มหาเก่าทางนั้นนี่
ทางด้านไหนดี
พร้อมกันนี่นะ
ได้เลยครับ
มหาใหญ่อยู่
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
ทั้ง
นิมนต์
ชั้น จาตุง
เดี๋ยวให้ท่านอำเภอนะอำเภอนะ
อ่าเชิญครับครับผมครับ ท่านท่านอำเภอเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ โอ้ทางโน้นจับภาพไม่ได้นะทางโน้นไม่ไม่ได้เนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ขนาดไหน บอกเธอหน่อยจะพูดหน่อย
พร้อมไหม
รู้ไหม
โอเคได้ติดตามผมติดตาม
ด้านไหน
ด้านหน้า
กับหัวกับหาง
วิจโย ตั้งเลย
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ครับ
ก็ แล้วแต่
ดอกไม้ตรงไหน
เชิญเลย เชิญเลยเชิญเลย
ที่แล้วเนี่ยตอนเป็นแฟนตกปีไม่ได้ไปไหนก็ต้องไปอยู่สร้อยทองเพื่อนเพื่อน
เชิญเชิญ
ใช่ใช่แรกก็เป็นท่านเรียน
เชิญครับ
คูณ
เดี๋ยวออก YouTube นะครับ
คูณประโยคเก้า แล้วนี่ก็ทยอยมาเรื่อยๆ
สร้อยทองชอบว่าไม่ต้องฝึกหัดมาก
ผมเลยอยู่ที่วัดสร้อยทองตั้งแต่เป็นเณรตั้งแต่นั่นเลย
ได้กี่
ผมได้องค์ประโยค ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นสำนักเรียน
อ่าครับครับ
ตั้งแต่เป็น
ได้ได้ได้
ครับ กับหลวงพ่อ
เอาเลยครับ
เจ้าอาวาส
ยันจันเจ้าคุณไทยนี่
เอาเลยครับ
เป็นน้องชายชายน้องผม
ได้ไหม
ท่านมาไม่ทันผม ผมไปอินเดียผมกลับมาก็มา
ให้เจ้าคุณ
อ่ามาขนองกันมาอยู่
ให้ยังเรียบร้อยนะ อะไรเอาโปรยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพี่ต้นมาเดี๋ยวพี่ต้นมา
อ่าพระมาพระมาอ่าอ่าเข้านะเข้านั่น
เอาเลยเลย
เลยสาธุสาธุสาธุ
ถ่ายป้าถ่าย
ผมเอาพระมาจาก
ฝากเลยนี่ครับ
วัดยานาวาบ้าง บรรจุไว้ข้างล่างก็เยอะครับ
อ๋อนี่
วัดวัดอรุณก็มี
นี่ต้องเก็บต้องเก็บ
เอ๊ะไม่บอกว่าจะเอาไอ้พระที่อยู่ในรถมา
อะไรนะ
เดี๋ยวคุณปุจะต้องการเพิ่มไหมพระเนี่ยมีเพื่อนกันมาฝากไว้ที่วัดเยอะ
เขาจะปิดแล้วเจ้าคุณ
ปิดเลยใช่ไหม
เนี่ยผมมาจากวัดยานาวา
เดี๋ยวใส่ทีหลังก็ได้ยังข้างบนยังมีอยู่
วัดดอนยานาวาเป็นร้อยองค์
ใส่ได้อีกใส่ได้อีก
เอาเอาคุณยายคุณยายเอา อ่ะได้แล้ว
พ่อไปไหน
เอาหน้ามาดิ หน้า เออ
Thank you.